ทุกคนรู้ไหมคะว่าบางสนามของ เอฟ วัน เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลง livery นะคะ หรือว่าสีสันของรถ รวมไปถึงชุดของนักขับด้วยนะคะ โดยเหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือสปอนเซอร์นั่นเองค่ะ อย่างเช่นทีมนี้ เป็นทีมที่เรารู้สึกว่า พอมาสนามไมอามี่ทีไรเขาจะต้องมีความแบบสีฟ้า สีใจ ซึ่งสีฟ้าก็ไม่ได้มาจากไหนนะคะ ก็มาจากโลโก้ของสปอนเซอร์หลักของเขานะคะ นั่นก็คือ เอช พี นั่นเองค่ะ เอาจริงๆต้องบอกว่าเฟิร์นอะไม่ได้ไม่ชอบนะ แต่คือเมื่อวานเนี่ยที่เห็นชุดนักขับแล้วก็คิดว่าแบบเออ รอดูรถดีกว่าว่า livery ของรถจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย คือมันออกมาเป็นครึ่งๆกลางๆแบบนี้แล้วมันดูตลกมาก ก็เลยภาวนาว่าแบบเออปีนี้คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้ง แต่สรุป ยาสีฟันคอลเกตแท่งหนึ่ง ข้างหน้าเฟิร์นว่าข้างหน้าดูโอเคทุกคน ข้างหน้าไม่แย่นะคะ แต่ว่าข้างหลังคือแบบยาสีฟันคอลเกตอะทุกคนเดี๋ยวแปะรูปให้ดู เหมือน เหมือน อืม ล้อก็ อืม ล้อก็ฟ้า